สวัสดีค่ะแม่แป้งค่ะ
สวัสดีครับแม่แป้งครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
ค่ะ มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่แป้งค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม
ได้ยินว่าแม่แป้งนี่ฝันดีแล้วว่าสั่น ฝันจากไหน
แม่บ่ได้ฝันเด้
เป็นฝันผู้ใดอันคุณแม่
เฮ้ย เป็นฝันของลูกน้องป๊อก
โอ
โอ้ เป็นฝัน
ค่ะ
้
ของลูกสาว
ลูกสาว
แต่ว่าแม่ยังบ่ทันฝัน
มาเว้าสู่ฟังครับ
ค่ะ
กับบ่เป็นหยังครับกับบ่เป็นหยังครับ
ลูกสาวฝัน แต่ว่าลูกสาวนี่โทรมาเว้า
เพิ่นโทรมาบอก
อืม
ให้ฟังแม่นบ่
<laughs> จ้า
ครับ
เอาเว้าสู่ฟังนี่คุณแม่
จ้า ลูกสาวฝันว่าเพิ่นย่างไปทางใดดอกเพิ่นว่า ย่างไปเห็นแม่ชีนั่งอยู่ที่เพิ่นเคยให้เลขเพิ่นงวดว่างหันน่ะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่เอาดอกว่างหันยังบ่ได้เพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
บัดนี้แม่ชีก็ว่ามาเอามาเอาเพิ่นก็เขียนใส่กระดาษยัดใส่มือ
โอ้
อันเพิ่นก็ลูกสาวก็บ่เปิดเบิ่งในนั้นดอก เพิ่นก็กลับบ้านเพิ่นเปิดเบิ่งก็เห็นเลข850
850
850
ค่ะ เพิ่นก็เถียงกับแม่ชีว่าเพิ่นบ่อยากได้ดอกให้ก็บ่ถูกเพิ่นว่าจั่งซี้
อ
อืมเถียง
เนาะ
ืม
กัน
<laughs> เออแม่ชีว่าเอาเอามันจะถูกระวังสิ
ครับ
อืม แม่ชีนั่นว่าสิถูก
แม่นเพิ่นว่า
อืม
อืม
เพิ่นก็เลยจำเอาเพิ่นก็ยัดใส่มือให้เพิ่นน่ะเพิ่น
อืม ครับ
ค่ะ
นั่งเพราะว่า แต่ว่าอยู่ในหลักกิโลบ่เห็นเลขเพิ่นน่ะก็เห็นแต่
อืม
อืม
แม่ชีเขียนให้เพิ่น
ค่ะ
เมสซี่นี่อยู่ไสครับคุณแม่เพิ่นว่า
แม่
ลูกสาวว่าเมสซี่นี่นั่งอยู่ไสก่อน
นั่งอยู่ในหลักกิโล
นั่งอยู่ในหลักกิโล
แม่นแต่
หัว
อืม
ว่าลูกสาวนั่นเดินอยู่ทางกรุงเทพพุ่นละเพิ่นว่า
โอ้ ครับ
โอ
แต่เพิ่นก็เดินมาเฮือนเพิ่นเพิ่นก็
้
อืม
เปิดเบิ่ง
ครับ
เห็น850
เอาเลข
850
กับแม่ชีแล้ว แต่บ่ทันเปิดเบิงมาเปิดเบิงอยู่เฮือนพี่
ครับ
แม่น
อืม
บ้านเลขที่เพิ่นนั่น99/52
99/52
99/52
แต่ว่าก็บ่ฮู้แต่ว่า
ครับ
เพิ่นนั่นแม่ชีนั่นเพิ่นเขียนให้850เนาะ
อืม ครับ
ค่ะแม่ชีเขียนให้850เนาะคุ้มเดียว
ค่ะ แม่น
แต่ว่าเพิ่นผากลับมาเฮือนเพิ่นมาเปิดอยู่
มาเปิดอยู่เรือน
เพิ่นบ่อยากได้เพิ่นว่าให้บ่
เฮือนพี่
อืม
ถูกอะนะ
อ
โอ้ครับ
ในความฝันน่ะ
ืม
ในความฝันเพิ่นว่าบ่อยากได้เพราะว่าบ่ถือเพิ่นว่า
เออเพิ่นให้งวดก่อนก็บ่ถูกให้จนหนูเสียเงินจังซี้
อืม ค่ะ
ครับ แต่ว่าเพิ่นก็เอามาอยู่เพิ่นว่า
นะ แม่นแต่
เอามา
เอามาก็มาเปิดอยู่เรือนว่าซั่น
แม่ชีก็ยัดให้ยัดให้ก็เลยกำมาเฮือนเลย
ค่ะ
ครับ
แม่ชีได้เว้าอยู่ได้เนาะว่า
ฮะ
เอาถือกอยู่ดอก
แม่น แม่น
อืม ครับ
อืม
ตัดลิ้นเพิ่นว่า
ครับ
ตัดเลน
850
เพิ่นก็
อืม
บ้านเลขที่
ฟ้าวโทรมาหาแม่
เท่าไหร่ครับคุณแม่
99/52
99/52บ้านนี้
ค่ะ
อายุของน้องนี่ของลูกสาวแม่แป้งจักปีเนาะ
21นี่ล่ะ
21เนาะครับเนาะเพราะว่า
21 ปี
จ้า
เพิ่นฝันว่ามีคนมีเมสซี่เนาะครับเนาะเอา
แม่น
ของเอาสิ่งเอาของให้ก็ถามไว้เพื่อ FC เพิ่นอยากรู้เนาะครับ
นั่นล่ะเพิ่นโทรมาบอกแม่ แม่ก็บ่ทันฝันดอกแม่น่ะ
ค่ะ
ครับ
อืมแม่น่ะบ่ทันฝัน
แม่นั่นฝันโค้งสุดท้ายว่าหัน07ยังว่าหมาคาบมา
ครับ อืม
แต่ว่าหากบ่ได้โทรบอกเพราะมันยาก
ครับ
อืมค่ะ
ผาดไปเนาะครับเนาะครับ
แต่ว่ามันก็บ่เข้าแม่นบ่มันเข้ามัน17เนาะ
17ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
แต่ว่าคาบมาเลยหมาที่ตายไปแล้ว
ครับ
ฝันเห็นหมาที่ตายไปแล้ว
อืม
แต่ว่า
ครับ
งวดที่ผ่านมา
ฝันเห็นเพิ่นอยู่ผ่านๆน่ะเพิ่นบ่ทันบอกเลข
อืม ครับครับ
อืมค่ะ อาจสิยังบ่ทันบอกเนาะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแม่แป้งเพิ่นฝัน เดี๋ยวกสิมาตามให้กับท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
จ้า มีแต่นี้
ค่ะ
ตัวนี้เป็นความฝันของลูกสาวเนาะครับเนาะบ่แม่นความฝันของแม่แป้งครับผม
จ้า
ค่ะ
ลูกสาวเพิ่นฝัน
เพื่อสอบกับตามเนาะค่ะเนาะ
อยู่หม้องทำงาน ครับครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นแนวทาง
ค่ะเป็นจังไดงวดที่ผ่านมาหมานบ่
เพิ่นก็
บ่ฮะ
หมานบ่งวดที่ผ่านมา
แม่นบ่
ค่ะ
บ่แม่ซื้อ07อะนะ
โอ้เกือบไป
อ๋อแม่ซื้อ 07
<laughs>
เกือบ
เนาะค่ะ
พอฝันว่าเพิ่นขาบมาให้
ไป
อืม
07แต่ว่าผู้เขาซื้อเป็นเขาก็ถืออยู่ดอกเขาซื้อขึ้น
ครับ
ค่ะ
07ออก 17เนาะคุณแม่
ซื้อลง
ค่ะ ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
ซื้อขึ้นซื้อลงเพราะว่า
คลิปสุดท้ายนะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายติล่ะ
ครับ
อืม ค่ะ
มันยากเนาะ
ครับบ่เป็นหยังครับคุณแม่บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวถ้าคุณแม่ฝันจะมา
ค่ะ
จ้าจ้า
ตามไปฝากท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งเนาะครับ
จะมาตามใหม่ค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่แป้งในงวดนี้เนาะค่ะ แต่ความฝันนี่เป็นความฝันของลูกสาวเพิ่นว่าค่ะ
ครับ ครับลูกสาวโทรมาเว้าสู่ฟัง
ค่ะ
ค่ะ
กะคุณแม่ก็เป็นคนมา
เลขบ่หลายตัวเนาะ
สื่อสารเนาะครับเนาะครับนี่ก็บ่หลายโตครับ
ค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะคุณแม่เนาะงวดนี้ขอให้เข้าขอให้ปังเพราะว่าเพิ่นก็ให้มาแค่คุ้มเดียวเนาะ
จ้าจ้า
ครับ
ลองเบิ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ไปหาเสี่ยงลอตเตอรี่เบิ่งค่ะ
950เนี่ยเนาะ
850
850ครับสาวหนิง 850
850 ค่ะ
ค่ะ
850ค่ะ
850นี่เป็นเลขที่แม่ชีเพิ่นเขียนให้เนาะครับเพิ่นเขียนใส่กระดาษให้บ่คุณแม่แป้งอันลูกสาวว่า
ค่ะ
จ้า
เขียนใส่กระดาษให้เนาะ
เขียนใส่กระดาษให้แล้วก็ยัดใส่มือลูกสาวบ่อยากได้ดอก
ครับ
<laughs> เพิ่นก็เอาคือเก่าแหละเพิ่นยัด
อืม
ครับแต่
ให้เนาะ
ค่ะ
ว่าที่ถามบ้านเลขที่กับอายุนี่เผื่อไว้เนาะครับเนาะเพื่อ
แม่นแม่น
ท่านผู้ชมเพิ่นอยากรู้เนาะครับแต่ว่าตัวเลขแท้ๆเนี่ยก็คือ850ที่เพิ่นเขียนให้เนาะครับเนาะถ้าผู้ใดอยากได้บ้านเลขที่หรือว่าเป็นอายุก็ในคลิปถามให้เนาะครับเนาะถามให้อยู่ครับครับ
ตัวเดียวล่ะ
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณแม่แป้งหลายๆค่ะ ที่บ่แพงตัวเลขขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่แป้งครับขอบคุณครับ
มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่แป้งเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นี่ค่ะ แม่แป้งนี่เพิ่นเว้าสู่ฟังกับท่านผู้ชมว่าลูกสาวเพิ่นนี่ฝันเพิ่นว่าค่ะ ลูกสาวเพิ่นฝันละโทรมาหาแม่แป้งเนาะค่ะเว้าสู่แม่แป้งฟังแม่แป้งก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังค่ะ ฝันว่า ผีแม่ซี่เนาะค่ะนั่งอยู่เสาหลักกิโลว่าสั่นเขียนเลขใส่กระดาษเนาะค่ะยัดใส่มือให้ลูกสาวแม่แป้งว่าสั่นลูกสาวเพิ่นก็ว่าบ่เอาเพิ่นว่างวดที่แล้วบอกก็บ่ถูกเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเนาะค่ะผีแม่ซี่ก็ว่าเอาเอาถูกงวดนี้ถูกเพิ่นว่าค่ะ ลูกสาวเพิ่นก็เลยได้เอาเพิ่นว่าเอาแล้วพอไปหอดเฮือนหอดบ้านเนาะค่ะ ก็เลยไปเปิดเบิงเพิ่นว่าไปเปิดกระดาษเบิงเนาะค่ะ เปิดเบิงละเห็นเลขเพิ่นว่าเป็นเลข850เพิ่นว่าคุ้มเดียวเนาะค่ะ หางเดียวค่ะ850ผีเมซี่เขียนใส่กระดาษให้ค่ะ ลูกสาวแม่แป้งเพิ่นก็เลยบอกแม่เพิ่นเนาะค่ะว่าโตเลข ที่ให้ในงวดนี้ก็คือ 850 850 เพิ่นว่าเป็นเลขผีแม่ชีเขียนให้เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ 99/52 นี่เป็นบ้านเลขที่ของลูกสาวเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าลูกสาวเพิ่นนี่ถือกระดาษไปเฮือนเนาะค่ะ แล้วก็ไปเปิดเบิ่งอยู่เฮือนเพิ่นว่าค่ะ ก็เอาบ้านเลขที่ติดไปนำแน่เพิ่นว่าค่ะ กันไว้ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่แป้งค่ะ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นี้เนาะค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภ ได้รางวัลใหญ่กับแม่แป้งเบิดสุผู้สุคนค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภ เฮงเฮงหมานหมานปังปัง ร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ